จิ้งจอกเฒ่า ยี่สิบห้า พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด วงจำกัด จิ้งจอกเฒ่า มองปัจจัยสงครามรัสเซียยูเครน ในตอนนี้รุนแรง แต่ก็กังวล คือการขยายวงที่กว้างกว่าเดิม ทำให้เกมหุ้นต้องเล่น ต้องซื้อขายในวงจำกัด การไล่เก็งกำไรราคาหุ้นแบบตีลิ่งยากเกิดขึ้น หากลิ่งแบบปัจจุบันทันด่วน ตลาดหลักทรัพย์อาจแขวนป้ายให้เล่นเงินสดในเช้าวันรุ่งขึ้นก็ได้ จี ซี เอ พี มีคลื่น ราคาหุ้น จี ซี เอ พี มีคลื่น มีพลังชีวิตมองแล้วจาก สี่สิบ สตางค์จะมาถึง สี่สิบห้า สตางค์ก็เป็นไปได้ ชีวิตดั่งค่อยเป็นค่อยไป ฝ่ายเทคนิค อาชีวะ นำทาง อาร์ บี เอฟ เล่นแล้ว จิ้งจอกเฒ่า เห็นเกมหุ้น อาร์ บี เอฟ เปิดฉากหนังชีวิตเกิดขึ้นแล้ว บนโลกเราทุกวันนี้ชอบหนังสั้นและคระสั้นมากกว่ายาวๆ โปรดติดตามข่าวสารเพิ่มเติมได้ที่ HOONINSIDE ดอท คอม